ว้าว ว้าว สนุกจังเลย
ขนมนี่น่าไม่มีใครเห็นใช่ไหม เสร็จฉันล่ะ
ข้างบนนี่สูงจัง บรรยากาศดีจัง
ข้างนอกบ้านอยากออกไปจัง หญ้านี่นุ่มจังเลย แอบออกมา พ่อแม่ไม่เห็นหรอกเนาะ นี่สินะตัวเราจากในน้ำ
ข้างนอกบ้านแต่มีอะไรบ้างนะ อยากรู้จัง
เราเดินห่างจากบ้านมาแล้ว เดินต่ออีกนิดไปเป็นอะไรมั้ง อยากรู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไง มืดแล้วอะน่ากลัวจัง แต่ก็อยากรู้หน่อย สวัสดีค่ะ พี่หิ่งห้อย
ว้าว เข้าป่ามาแล้ว สวยจังเลย สวัสดีค่ะพี่กบ
หมอกหนามองไม่เห็นทางเลย
ใครผ่านไปอ่ะ
แวบแวบอย่ามองมาทางนี้นะ ขอให้อย่ามองเห็นเลย ไม่นะ
มาให้กินซะดีๆ
นั่นอะไรอีกนะอยากกลับบ้านจังเลย หมาป่ามันมาอีกแล้ว ไม่นะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หลุดจากลำธารมาแล้วคงไม่ตามมาแล้วนะ อยากกลับบ้านแล้วไม่อยากออกมาข้างนอกอีกแล้ว อันตรายจัง กลับกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว
หนูขอโทษ หนูจะไม่แอบหนีเที่ยวอีกแล้วนะ
ใกล้จะสว่างแล้ว หาทางกลับบ้านดีกว่า นั่นหมู่บ้านนี่ เย่ดีใจจัง พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูจะถึงบ้านแล้วนะ เอ๋ยลืมไปเลยว่าต้องผ่านทางนี้
ถึงบ้านแล้วเหนื่อยจังเลย หนูจะไม่ไปไหนอีกแล้ว อบอุ่นจัง กลางคืนอย่าออกจากบ้านคนเดียวนะคะ มันอันตราย